สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีในเช้า เอ้ย ตอนสายๆของวันที่ฝนตกปรอยๆ พี่น้อง ฝนรินแม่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 อยู่เบิดคืนตั้งแต่ 4-5 ทุ่มเมื่อคืนนี่เท่าปานนี้ครับ บ่ทันเซาอยู่ พื้นที่เราสวนยางเราเฉอะแฉะเปียกชื้นไปด้วยน้ำฝน กรีดยางบ่ได้ครับ นอนพี่น้องนอน วันนี้จะมาทำ พี่น้อง ผมไปเชื่อมแกน เฟืองตัวนี้มาใหม่ ไปตัด แต่ก่อนมันเป็นเฟืองรูดพี่น้อง ฟันมันรูดเด้อ ก็ใส่ในจานนี่แหละ มันบ่หมุนนะ ใบไม่หมุนตามเนาะ เลยไปตัดเอาแกนเก่าที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ไปตัดแล้วก็มาต่อกับแกนใหม่นะ ฝั่งที่มันรูดเนาะ ฝั่งที่มันรูด เอา แล้วผมจะเอาลองเอาสวมเข้าไปในการเบิ้ลแล้วกัน เอามาใส่กับเครื่องใหม่เนาะ ถอด <laughs> มาใส่กับเครื่องแล้วก็ถอดแกนตัวเดิมที่มีอยู่นี้ออกไปก่อนครับ เราทดลองด้วยกัน เอาของเราที่ไปซ่อมมานี่จะใช้งานได้ไหมพี่น้องเนาะ ความสะอาดนิดนึงครับ นี่ครับ นะ ผมจะหมุนดูให้ดูเด้อ นะครับ หมุนดูนะ โอเค เดี๋ยวจะทำการรื้อแขนตัวนี้ออก รื้อมือจับออกแล้วก็จะเอาตัวนี้ใส่แล้วก็เทสลองตัดดูพี่น้องเนาะครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ถอดจานคลัตช์เลยพี่น้อง หกเหลี่ยมหมุนออกเด้อ ขอถอดแขนก่อน ขอถอดแขนเร่งก่อน มันก็ฝืดแต่ อันนี้ก็ไม่ต้องถอดก็ได้นี่หว่า ถอดด้านล่างอย่างเดียว ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ง่ายกว่า พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์นิดนึงครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันรอบนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนประกอบเสร็จพี่น้อง โอเค ถอดเสร็จแล้วประกอบพี่น้อง ประกอบที่เราแก้ไขมาประกอบใส่กัน ใส่จานคลัตช์ใส่แกนก่อนพี่น้อง นี่ครับ อยู่ไฮ่หลายพี่น้อง บ่ได้อยู่บ้านครับ มาตั้งแต่คืนกันเลย ว่าได้มากรีดยางแหละ สุดท้ายก็ฝนตกริน เปียกหมด กรีดบ่ได้เลย เอาให้แน่นตึงๆ พี่น้อง ตึงๆ ตึงๆ เลยครับ ตึงๆ ให้อยู่ทั้งสี่ตัวเลย ไปใส่แขน ใส่แขนเร่งใส่แขนเร่ง วิธีไขกับไขสองข้างให้มันเสมอกันครับ ขันเข้าไป ให้แน่น แต่จะมาปรับกันไหมตอนว่าเข้าไปเทสว่ามันพอดีตัวเขาบ่เนาะพี่น้องเนาะ พอดีกับแขนเราไหม โอเค อันนี้ก็สิถอดใบครับเอ้ยถอดหัวตัดตัวนี้ครับ ไปสวมปลายโน้นเนาะ มีหลายเนี่ยตึงช่วงแขก ดังอยู่ <laughs> โอเคบอกแล้ว ยาวกว่าบ่ ก็เป็นคำๆ มันก็จะยาวกว่าไปหน่อยวะ เอ้า ใช้ได้ ใช้ได้ ไม่ยาว ไม่ยาว ต้องไปปรับแขน <laughs> แขนเอียงโพด เดี๋ยวใส่หัวก่อนพี่น้อง ขันให้แน่นครับ จะทดสอบว่าของที่เราไปเชื่อมไปซ่อมมามันสิใช้งานได้บ่พี่น้อง จะใช้งานได้ไหม ขันคอให้แน่นเลย โอเค เดี๋ยวขอแก้ <laughs> ช่วงแขนก่อนพี่น้อง โอเค ล็อกเลย